ว่าที่ร้อยตรีบรรจง ดอกอินทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวิจิตราพิทยา เกิดวันที่ หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ อายุ ห้าสิบ ปี ภูมิลำเนา อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นบุตรคนที่หกในแปดคน ของคุณพ่อชวน คุณแม่หอมจันทร์ดอกอินทร์ คู่สมรส นางกมลทิพย์ดอกอินทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งใต้ อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง มีบุตรธิดาสองคน นายพงษ์กมลดอกอินทร์ ครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านบัวยาง ครูทุนในโครงการเพื่อพัฒนาท้องถิ่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง และนางสาวกมลชนกดอกอินทร์ นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง สาขาสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติการศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนชุมชนบ้านหนองแสง ตำบลดุมใหญ่ อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี มัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนม่วงสามสิบอัมพวันวิทยา อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี ประกาศนียบัตรวิชาชีพ วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สถาบันเทคโนโลยีราชมงคล จังหวัดนครราชสีมา ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกอุตสาหกรรมศิลป์ สถาบันราชภัฏอุบลราชธานี ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ บรรจุในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ขั้น หกพันสามร้อยหกสิบ บาท โรงเรียนป่าแดดวิทยาคม อำเภอป่าแดด จังหวัดเชียงราย สำนักงานสามัญศึกษาจังหวัดเชียงราย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ อาจารย์หนึ่งระดับสี่ โรงเรียนศรีคูณวิทยาบัลลังก์ อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รองผู้อำนวยการโรงเรียนปทุมราชวงศา อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รองผู้อำนวยการโรงเรียนลืออำนาจวิทยาคม อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนหมักเดือย อำเภอบุญทริก จังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต ห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสามัคคี อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผู้อำนวยการโรงเรียนอุบลราชธานีศรีวนาลัย อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบเก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผู้อำนวยการโรงเรียนตาลสุมพัฒนา อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบเก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้อำนวยการโรงเรียนวิจิตราพิทยา อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ การอบรมพัฒนาตนเอง หลักสูตรพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หลักสูตรธรรมาภิบาลสำหรับผู้บริหารสถานศึกษา สพท รุ่นที่สอง สถาบันพระปกเกล้า หลักสูตรผู้กำกับลูกเสือต้านภัยยาเสพติด สพท รุ่น สิบเจ็ด หลักสูตรลูกเสืออาสา กกต รุ่นที่หนึ่ง ผลงานดีเด่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผู้ปฏิบัติงานในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดระดับดีเด่น ของสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค สาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รางวัลหนึ่งแสนครูดีของคุรุสภา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นเหรียญทอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นเหรียญเงิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น สมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กรรมการสมาคมผู้ปกครองและครูดีเด่น สภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลบุคลากรดีเด่นเนื่องในวันครูแห่งชาติ ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา และกรรมการและเลขานุการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่น สมาคมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น สมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก